สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมตัวแทนจากบริษัท ซี ซี เอส Future System จำกัดนะครับ จะมานำเสนอนะครับรุ่น CMi หกร้อย นะครับ ตัวนี้คือตัวโปรโมชั่นของเรานะครับ สามารถใช้งานได้ สาม ระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสแกนนิ้วนะครับ หรือใช้บัตรพนักงานท่านะครับ
รหัสผิดพลาดค่ะ
แล้วก็หรือรหัสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับการทำงานในการเก็บนิ้วนะครับ ซึ่ง เมนูนะครับ คลิกเข้าไปนะครับผม แล้วก็ ส่วนของบันทึกผู้ใช้นะครับ เราก็เลือก แล้วก็กดโอเคครับผม แล้วเก็บผู้ใช้นะครับ แล้วก็เลือกบันทึกใหม่นะครับผม มีบันทึกนิ้วบันทึกรหัสนะครับ แล้วก็บันทึกบัตร อันนี้ผมจะเลือกบันทึกนิ้วก่อนนะครับ รหัสเนี่ยเราก็สามารถตั้งได้นะครับ เรียงเรียงจาก แล้วแต่เราจะเรียงไม่ต้องไม่ต้องเรียงจากหนึ่งก็ได้นะครับ ใครมาก่อนอาจจะพิมพ์เป็นเลขสิบหรือเลขเก้าสิบก่อนก็ได้นะครับ สมมติผมเป็นพนักงานเบอร์ยี่สิบแล้วก็กดยี่สิบก็ได้นะครับ แล้วกดโอเคปึ๊บนะครับ อ่าการวางนิ้วนะครับ ก็ใช้หัวแม่มือหรือนิ้วชี้นะครับ วางไปสามครั้ง ครั้งที่หนึ่งนะครับ ครั้งที่สองเราแค่กระดกขึ้นนะครับ ไม่ต้องเอาออกไกลมาก ครั้งที่สามปึ๊บเสร็จแล้วกดโอเค นะครับอ่าพอนี้เก็บนิ้วเสร็จแล้วนะครับ การทำงานนะครับ เราก็เดินมาวางนิ้วเหมือนเดิมนะครับ ให้เต็ม
บันทึกสำเร็จค่ะ
เครื่องก็จะตอบรับเป็นเสียงภาษาไทยอัตโนมัติว่าเรา